สามนีไฟบทที่ยี่สิบเจ็ด พระเยซูทรงบัญชาพวกเขาให้เรียกศาสนจักรตามพระนามของพระองค์ ภารกิจและการพลีพระชนชีพเพื่อการชดใช้ของพระองค์ก่อร่างพระกิตติคุณของพระองค์ มนุษย์ได้รับบัญชาให้กลับใจและรับบัพติศมาเพื่อพวกเขาจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาต้องเป็นแม้ดังพระเยซูทรงเป็น ประมาณคริสต์ศักราช สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือขณะที่สานุศิษย์ของพระเยซูเดินทางและสั่งสอนเรื่องนี้ ซึ่งพวกท่านทั้งได้ยินและเห็น และให้บัพติศมาในพระนามของพระเยซู เหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือสานุศิษย์มารวมกัน และร่วมกันสวดอ้อนวอนและอดอาหารอย่างสุดกำลัง และพระเยซูทรงแสดงองค์แก่พวกท่านอีก เพราะพวกท่านกำลังสวดอ้อนวอนต่อพระบิดาในพระนามของพระองค์ และพระเยซูเสด็จมายืนอยู่ท่ามกลางพวกท่าน และตรัสกับพวกท่านว่า เจ้าอยากให้เรามอบสิ่งใดแก่เจ้า และพวกท่านทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์อยากให้พระองค์ทรงบอกพวกข้าพระองค์ ถึงชื่อที่พวกข้าพระองค์จะเรียกศาสนจักรนี้ เพราะมีการโต้เถียงในบรรดาผู้คนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพระเจ้าตรัสกับพวกท่านว่า ตามจริงแล้ว ตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้า ทำไมผู้คนจะพร่ำบ่นและโต้เถียงกันเพราะเรื่องนี้เล่า พวกเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์หรือ ซึ่งกล่าวว่า เจ้าต้องรับนามของพระคริสต์ซึ่งเป็นนามของเรา เพราะจะเรียกเจ้าโดยนามนี้ในวันสุดท้าย และผู้ใดที่รับนามของเราและอดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผู้เดียวกันนั้นจะได้รับการช่วยให้รอดในวันสุดท้าย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เจ้าจะทำ เจ้าจงทำในนามของเรา ฉะนั้นเจ้าจงเรียกศาสนจักรตามนามของเรา และเจ้าจงเรียกหาบิดาในนามของเรา เพื่อพระองค์จะประทานพรให้ศาสนจักรเพื่อเห็นแก่เรา และจะเป็นศาสนจักรของเราได้อย่างไร นอกจากจะเรียกตามชื่อของเรา เพราะหากศาสนจักรเรียกตามชื่อของโมเสส มันก็เป็นศาสนจักรของโมเสส หรือหากศาสนจักรเรียกชื่อตามชื่อของชายคนหนึ่ง มันก็เป็นศาสนจักรของชายคนหนึ่ง แต่หากเรียกตามชื่อของเรา ก็เป็นศาสนจักรของเรา หากเป็นไปว่าพวกเขาสร้างบนกิตติคุณของเรา ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าสร้างบนกิตติคุณของเรา ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เจ้าจะเรียก เจ้าจงเรียกตามนามของเรา ฉะนั้นหากเจ้าเรียกหาพระบิดาเพื่อศาสนจักร หากเป็นไปตามนามของเรา พระบิดาจะทรงได้ยินเจ้า และหากเป็นไปว่าศาสนจักรสร้างบนกิตติคุณของเรา พระบิดาก็จะทรงแสดงงานของพระองค์ออกมาเองในนั้น แต่หากมันไม่สร้างบนกิตติคุณของเรา และสร้างบนงานของมนุษย์ หรือบนงานของมาร ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่า พวกเขามีปิติในงานของตนชั่วเวลาหนึ่ง และในไม่ช้าที่สุดย่อมมาถึง และพวกเขาถูกโค่นและโยนเข้าไปในไฟ ซึ่งจากที่นั้นไม่มีการกลับมา เพราะงานของพวกเขาติดตามพวกเขาไป ด้วยเหตุจากงานของพวกเขา พวกเขาจึงถูกโค่น ฉะนั้นจงจำเรื่องที่เราบอกเจ้าไว้ ดูเถิดเราให้กิตติคุณของเราแก่เจ้า และนี่คือกิตติคุณที่เราให้แก่เจ้า ว่าเรามาในโลกเพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรา เพราะพระบิดาของเราทรงส่งเรามา และพระบิดาของเราทรงส่งเรามา เพื่อเราจะได้ถูกยกขึ้นบนกางเขน และหลังจากที่เราถูกยกขึ้นบนกางเขนแล้ว เพื่อเราจะดึงมนุษย์ทั้งปวงมาหาเรา เพื่อดังที่เราถูกยกขึ้นโดยมนุษย์ฉันใด แม้ฉันนั้น มนุษย์จะถูกยกขึ้นโดยพระบิดา เพื่อยืนอยู่ต่อหน้าเรา เพื่อรับการพิพากษาตามงานของพวกเขา ไม่ว่างานดี หรือไม่ว่างานชั่ว และเพราะเหตุนี้เราจึงได้รับการยกขึ้น ฉะนั้นตามเดชานุภาพของพระบิดา เราจะดึงมนุษย์ทั้งปวงมาหาเรา เพื่อพวกเขาจะได้รับการพิพากษาตามงานของตน และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้น คือผู้ใดกลับใจและรับบัพติศมาในนามของเราจะเต็มเปี่ยม และหากเขาอดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดูเถิดเราจะถือว่าเขาไม่มีความผิดต่อพระพักตร์พระบิดาของเราในวันนั้น เมื่อเราจะยืนเพื่อพิพากษาโลก และเขาที่ไม่อดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผู้เดียวกันนั้นคือผู้ที่จะถูกโค่นและโยนเข้าไปในไฟ ซึ่งจากที่นั้นพวกเขาจะกลับมาอีกไม่ได้ เพราะความยุติธรรมของพระบิดา และนี่คือพระดำรัสที่พระองค์ประทานให้ลูกหลานมนุษย์ และเพราะเหตุนี้ พระองค์จึงทรงทำให้พระวจนะ ซึ่งประทานไว้เกิดสัมฤทธิผล และพระองค์ไม่ทรงกล่าวเท็จ แต่ทรงทำให้พระวจนะของพระองค์เกิดสัมฤทธิผลทั้งหมด และไม่มีสิ่งที่ไม่สะอาดจะเข้าไปในอาณาจักรของพระองค์ได้ ฉะนั้นไม่มีสิ่งใดเข้าไปในสถานพักผ่อนของพระองค์ นอกจากบรรดาผู้ที่ล้างอาภรณ์ของพวกเขาในเลือดของเรา เพราะศรัทธาของพวกเขาและการกลับใจจากบาปทั้งหมดของพวกเขา และความซื่อสัตย์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ของพวกเขา บัดนี้นี่คือบัญญัติ จงกลับใจ เจ้าทั้งหลายทั่วสุดแดนแผ่นดินโลก และมาหาเราและรับบัพติศมาในนามของเรา และเจ้าจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ โดยการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเจ้าจะยืนอยู่โดยไม่มีมลทินต่อหน้าเราในวันสุดท้าย ตามจริงแล้วตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า นี่คือกิตติคุณของเรา และเจ้ารู้สิ่งที่เจ้าจะต้องทำในศาสนจักรของเรา เพราะงานที่เจ้าเห็นเราทำมาแล้ว เจ้าจงทำด้วย เพราะสิ่งที่เจ้าเห็นเราทำมาแล้ว แม้สิ่งนั้นเจ้าจงทำ ฉะนั้นหากเจ้าทำสิ่งเหล่านี้ เจ้าย่อมเป็นสุข เพราะเราจะยกเจ้าขึ้นในวันสุดท้าย จงเขียนเรื่องซึ่งเจ้าเห็นและได้ยินมา นอกจากเรื่องที่ห้าม จงเขียนเรื่องงานของคนพวกนี้ ซึ่งจะเป็นไป แม้ดังที่มีเขียนไว้ เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นมาแล้ว เพราะดูเถิดจากบรรดาหนังสือซึ่งมีเขียนไว้ และที่จะเขียน คนพวกนี้จะได้รับการพิพากษา เพราะโดยหนังสือเหล่านี้ งานของพวกเขาจะเป็นที่รู้แก่มนุษย์ และดูเถิด พระบิดาทรงเขียนเรื่องทั้งหมด ฉะนั้นโลกจะได้รับการพิพากษาจากหนังสือซึ่งจะเขียนไว้ และเจ้าจงรู้ว่าเจ้าจะเป็นผู้พิพากษาแห่งคนเหล่านี้ ตามคำพิพากษาซึ่งเราจะให้แก่เจ้า ซึ่งจะเที่ยงธรรม ฉะนั้นเจ้าควรเป็นคนอย่างไรเล่า ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า แม้ดังที่เราเป็น และบัดนี้เราจะไปเฝ้าพระบิดา และตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า สิ่งใดก็ตามที่เจ้าจะทูลขอพระบิดาในนามของเรา เจ้าจะได้รับ ฉะนั้นขอและเจ้าจะได้รับ เคาะและจะเปิดมันให้เจ้า เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ และกับผู้ที่เคาะมันจะเปิดให้ และบัดนี้ดูเถิดปิติของเราใหญ่หลวงนัก แม้จนถึงความบริบูรณ์ เพราะเจ้าและคนรุ่นนี้ด้วย แท้จริงแล้ว และแม้พระบิดาก็ทรงชื่นชมยินดี และเทพผู้บริสุทธิ์ทั้งปวงด้วย เพราะเจ้าและคนรุ่นนี้ เพราะไม่มีผู้ใดในพวกเขาหายไป ดูเถิดเราอยากให้เจ้าเข้าใจ เพราะเราหมายถึงคนรุ่นนี้ซึ่งมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ และไม่มีผู้ใดในพวกเขาหายไป และเรามีความบริบูรณ์แห่งปิติในคนเหล่านี้ แต่ดูเถิดมันทำให้เราโทมนัส เพราะอนุชนรุ่นที่สี่นับจากคนรุ่นนี้ เพราะพวกเขาจะถูกนำไปเป็นเชลย โดยคนนั้นแม้ดังบุตรแห่งหายนะ เพราะพวกเขาจะขายเราเพื่อเงินและเพื่อทอง และเพื่อสิ่งที่แมลงกินผ้าทำลาย และขโมยจะบุกมาลักไปได้ และในวันนั้นเราจะไปเยือนพวกเขา แม้นำงานของพวกเขากลับมาบนศีรษะของตนเอง และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ เมื่อพระเยซูทรงยุติคำกล่าวเหล่านี้แล้ว พระองค์ตรัสกับสานุศิษย์ของพระองค์ว่า เจ้าจงเข้าทางประตูคับแคบ เพราะคับแคบคือประตู และแคบคือทางที่นำไปสู่ชีวิต และมีน้อยคนที่พบ แต่กว้างคือประตู และกว้างขวางคือทางซึ่งนำไปสู่ความตาย และมีคนมากที่เดินทางนั้น จนกลางคืนมาถึง ซึ่งเวลานั้นไม่มีผู้ใดทำงานได้